สวัสดีครับ พบกับผมช่างเต้นะครับ จะพามาดูของแต่งรถยนต์ ที่ไม่ควรซื้อมาใส่นะครับผม ชิ้นแรกครับผมยางกันขอบประตูนะครับผม ชิ้นนี้ไม่ควรซื้อมาใส่ครับผมจะทำให้รถผุเพราะว่ามันเกิดความชื้นขอบประตูนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อมาใส่ครับผม ให้ขอบประตูเราผุไปได้ ชิ้นต่อไปครับ ตัวเสียบปลอกสายเบลต์เรานะครับ ตัวนี้ไม่ควรซื้อมาใส่ครับ เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย อันตรายครับ อาจทำให้เราเจ็บหนักได้นะครับ ควรปลอดภัยไว้ก่อนครับ ชิ้นต่อไปครับ ชิ้นนี้ก็ไม่ควรซื้อมาใส่นะ เพราะว่าใช้ไปนานๆ เราขันน็อตแล้วน็อตมันหลวม อาจทำให้ลื่นและเหยียบพลาดได้นะครับผม อาจจะลื่นออก ไม่ควรใส่ครับผม ชิ้นต่อไปครับผม ตัวหุ้มพวงมาลัยตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกัน เวลาเราเลี้ยวองศามันไม่ไปครับเหมือนพวงมาลัยมันฟรีเนาะตัวนี้ก็อันตรายครับผม ถ้าจะใส่ก็หายี่ห้อดีๆนะครับใส่ ชิ้นต่อไปครับผม เป็นตัวครอบเบรกนะครับผม ตัวนี้อันตรายเหมือนกันครับผม เพราะว่าเบรกเราเวลาเราเบรกความร้อนสะสม ตัวนี้จะให้เบรกความร้อนสะสมที่เบรกเยอะ และจะทำให้ลูกยางเบรกสึกหรอได้ครับผม ไม่ควรซื้อมาใส่นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ